มาแล้วครับ หลังจากไป
สิงคโปร์มา
สิงคโปร์มานะครับ ก็ผ่านมา สามสี่ วันแล้วนะครับ ผมเอาสิ่งนี้กลับมาจากสิงคโปร์ด้วยนะครับคุณผู้ชมดูครับ
อืม ครับผม แล้วจะคืนเขาไหมฮะ
ไม่อยากคืนเลย
โอ้โหเอ่ยปากกันอย่างนี้เลยทีเดียวไม่อยากคืนเลย
รักแล้ว
นะฮะอยู่กันมาแล้วน่ารักมากเลยนะฮะ
ครับ
นี่คือ Vlog with Sony เป็นกล้องตัวเล็ก
อ่ะ
ที่ออกมาก่อนแล้ว คือก่อนหน้านี้ถ้าใครติดตามรายการนะครับ จะเห็นว่ารายการล้ำหน้าโชว์เคยเล่าแล้วว่า Sony ออกกล้องตัวเล็กจิ๋วนะครับ ซึ่งมีเซ็นเซอร์ขนาด หนึ่ง นิ้ว
อืม
นะฮะเน้นว่าเป็นกล้องคุณภาพสูง เรียกว่า Premium Compact
อืม
นะฮะตัวนั้นคือ อาร์ เอ็กซ์ ศูนย์ Mark แรก
มาตัวที่หนึ่ง
อื
เมื่อ สอง ปีที่แล้ว
ม
โอ้โห
ผ่านมา สอง ปี โอ้โหช็อตนี้สวยมาก pack shot สวยมากนะฮะ
อือหืออือหือ
ผ่านมา สองปีครับ อาร์ เอ็กซ์ ศูนย์ ปรับปรุงใหม่ ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์เยอะแยะมากมายบ่นจากตัวแรก
อ่ะ
หนึ่งคือตัวแรกตอนไปงานเปิดตัวผมถามเลย ยกมือถาม
อืม
ทาง Sony
ครับ
มีกันสั่นไหมครับ เออเนื่องจากเราใส่เซ็นเซอร์หนึ่งนิ้วเข้าไปนะครับ แล้วมันก็จะเต็มตัวกล้องไปหมดแล้วนะครับเราก็เลยไม่มีที่ใส่กันสั่นเลย
อ่าฮะ
ก็เลยไม่มีให้ครับ
อ
โอ้โห
ทุกคนก็อึ้งกันไปทั้งงานเลย
ืม
ครับผมพี่ถามแทงเข้าไป
เออ
แทงเข้าไปกลางงานเลยนะ
อ้าวเราก็อยากได้ไงอ้าวกล้องตัว
เออ
แทงใจดำมากเลยค่ะ
เล็กๆมันก็ต้องเอาไว้กันสั่นสิใช่ไหมมัน
เออ
action ตัวนี้นะครับใส่กันสั่นมาให้แล้ว
อือหื
อ่า
อ
ตอนนั้น Sony ก็หวังว่า อาร์ เอ็กซ์ ศูนย์ เนี่ยจะเป็นกล้องสำหรับ Vlog คือคือยังไม่มีไอตัวชุดรีโมทตัวนี้
อ่ะ อ่ะ
เขาก็จะให้เราถืออย่างนี้แหละ ถือ Vlog ได้
ถ่ายวู้เออ
ไม่เห็นจอ
อ่ะบัล
มือบัง
มือบังอีก
ไม่มันจอมอยู่ด้านหลังไง
มาฟลิปจอไม่ได้
อ๋อ
อ่า จอคนคนก็ไม่เล่นกันอีก
เออ
มาเป็น อาร์ เอ็กซ์ ศูนย์ Mark ทู ครับ ตัวนี้เปิดจอ flip ได้แล้วครับ
ว้า
ชวบ
ขึ้นมาเป็นแบบนี้ครับ
ว
กล้องแคบเข้ามาให้ดูหน่อยครับ นี่ครับ พับขึ้นมาปั๊บนี่ทำ Vlog ได้แล้วนะฮะ นี่สวยงามนะครับ แล้วก็ด้านหลังผมจะหมุนให้ดูนะครับ หมุนให้ดูนะครับ เขามีพอร์ตเชื่อมต่อไมโครโฟนด้วยคือทำมาเพื่อ้เป็นกล้อง
โอ ทำไมนอก
Vlog โดยเฉพาะเลย
น้ำตาไหลคือไม่เข้าใจนะ
อือหือ
อืม
ขายกล้องวิดีโอแต่ไม่ยอมทำชุดไม้นอกมาให้กันก็ไม่รู้ว่าอยากจะได้เงินเราจริงๆหรือเปล่าเออ
ใช่ <laughs> นะอย่างอย่างไอร้อยอ่ะ
อ่าใช่
ไอร้อยทุกคนอยากได้รูเสียบไมค์มากเลย
ถูกต้อง
นะถามถามทางญี่ปุ่นด้วยนะ รอบนี้เราไปเราถามทาง
ใช่ใช่ อโนเอ่อทำไมมาไม่ใส่เอ่อที่เสียบไม้นอกมาให้อ่า
ด้วย
ผู้บริหารทางญี่ปุ่นบอกว่าไอร้อยเหรอกล้อง compact คุณจะเสียบไมค์ไปทำไมอ่ะ
เหยียบ
แล้วแล้วก็ถามว่า
ชั่วโมงนั้น
ช็อตเลย
แล้วเมื่อไหร่เมื่อไหร่จะทำให้ตัวนี้ไลฟ์ได้
อ่า
อ๋อเขาต้องไลฟ์กับมันด้วยเหรอครับต้องไลฟ์กับมันด้วยเหรอครับ <laughs> คนญี่ปุ่นถาม
ความ ความโต๊ะ
<laughs> นะฮะตัวนี้รอสักครู่รอสักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวจะไลฟ์ได้นะครับ
ครับ ครับผม
<laughs> นะฮะเขามาเขา
คืออีกประมาณอีกประมาณสิบห้านาทีจะไลฟ์ได้เงี้ยเหรอสักครู่หนึ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่ อีกสักระยะหนึ่งนะฮะเขามาพร้อมกับขาตัวเล็กนี้ครับที่เปิดตัวมาตั้งแต่
อ่า
ไอ ร้อยนะครับแล้วก็เอาไปใส่กับ
ใช่
หกพันสี่ร้อย ก็ได้นะฮะ
อืม
ขาตัวนี้เป็นขาอเนกประสงค์เลยนะครับ ซึ่งมันตัวเองเนี่ยเป็นรีโมทสามารถลั่นชัตเตอร์ได้
อ่า
กดซูมได้นะครับ เสียบสายไฟใช้ไฟเลี้ยงจากตัวกล้องนะครับ
เปลี่ยนโหมดได้ด้วย
ใช่ครับอาร์
เออ
เอ็กซ์ ศูนย์ Mark ทู ตัวนี้ยังคงเป็นเซ็นเซอร์หนึ่งนิ้ว
อืม
<coughs> เลนส์นะครับเป็นเลนส์มุมกว้างขนาด แปดมิลลิเมตร
โอ้โห
เจอตัวคูณหนึ่งนิ้วเข้าไปคูณ สองจุดเจ็ด
อ่ะ
คูณเบ็ดเสร็จออกมาเลนส์ตัวนี้จะมีระยะเลนส์ที่ ยี่สิบสี่ มิล
โอ
อื้ ม
ยี่สิบสี่ มิลถามว่ามีประโยชน์ยังไงครับ เป็นเลนส์ที่ค่อนข้างวายใช้ได้ครับถือแบบนี้นะนี่ฮะถือแบบนี้ครับ
อืม อ่ะ
มันจะ
ถือสุดมือ
เป็น Vlog หรือว่าเซลฟี่ที่เห็นเราครึ่งตัวพอดีเลย
เครื่องนี่หมายถึงหน้าอกหรือพุง
ครึ่งเนี่ยถึงถึงนี้เลยถึงครึ่งพุงเลย
อ๋อถึงหน้าอกโอเค
นะฮะเห็นเยอะเลยนะฮะคือตัวระยะเลนส์เนี่ยดีมาก
อืม
แล้วเซ็นเซอร์ถามว่าหนึ่งนิ้วใหญ่กว่าใครบ้าง
อ่ะ
ใหญ่กว่า Action Cam ทุกตัวครับ
นี่
นะฮะ
ตัวนี้ด้วยเหรอ
นี่อย่างวันนี้น้องชัดเอาตัวนี้มาขิงนะฮะ
ใหญ่กว่า เอาเอามาขิง
โอ้โห
เอามาเอามาประกบกันนะฮะ
ค่ะเอามาจากร้านกระแจก
และแล้ว White Edition ด้วยนะ
นี่นะฮะ
แหม
สี limited นะคะ
มีขาน่ารักน่ารักเหมือนกันด้วยนะฮะ GoPro นะฮะ GoPro นี่เซ็นเซอร์หนึ่งเศษสองส่วนสาม
อ่ะ
ค่ะ
ตัวนี้หนึ่งนิ้วเต็มๆถ้าวัดเป็นขนาดเป็นสี่เหลี่ยมให้เห็นเป็นรูปเนี่ยอันนี้ใหญ่กว่าเท่าหนึ่ง
โอ้โห อืม
เพราะฉะนั้นขอบเขตในการรับภาพก็จะดีกว่านะครับ
นั่นไง
ค่ะ
เลนส์เป็นเลนส์ไซส์ด้วยนะครับแล้วก็กันน้ำได้เหมือนกัน
ค่ะ
นั่นไง
นะฮะกันน้ำได้ห้า
อืม
เอ ที เอ็ม เหมือนกัน
โอ้โห
นะฮะห้าเอทีเอ็ม
คือกดเอ ที เอ็ม ได้ห้าตู้
ไม่กันน้ำลึกขนาดตู้ เอ ที เอ็ม เรียงกันห้าชั้น
โอ้โห
โอ้ไม่ใช่ละ
แล้วต้องแยกนะว่าต้องเป็นตู้ของธนาคารไหนสูงไม่เท่ากันอีก
ไม่ใช่ นะฮะคือคือเวลาเวลากันน้ำเนี่ยเขาบอกว่าให้ดูอย่างนี้ ถ้าสเปคบอกว่ากันน้ำ ไอ พี เป็น ไอพีหกสิบแปด
อืม อ่ะ
ค่ะ
ให้รู้ไว้เลยนะครับว่ากันน้ำจืดอย่างเดียว น้ำสกปรกก็ไม่ได้น้ำคลองก็ไม่ได้นะครับ
อ๋อ น้ำน้ำปลาน้ำจิ้มอะไรเงี้ยไม่ได้
น้ำสีดำๆเนี่ยไม่ได้เลยเข้าหมดนะ
อ่า อ่าทิกโชว์อะไรเข้าหมด
ต้องน้ำใสๆเท่านั้นไอ
โอเค
พี หกสิบแปด
อ่างั้นก็
แต่พอเป็น เอ ที เอ็ม ปุ๊บเนี่ย
อ่ะ
น้ำดำๆก็เข้าได้น้ำโคลนก็ลงได้
น้ำโคลนน้ำทะเลอ่า
น้ำทะเลลงได้น้ำตกลงได้แต่อาจจะหาไม่เจอ
อืม น้ำตกนี่ผมชอบมากเลยนะเลือด
เอาอร่อยเลย
มันลาบ
เข้ม
แซ่บ
น้ำตก โอ้ยแต่ละอย่างนะครับนะผมมีภาพให้ดูด้วยนะครับว่าพอเป็น กล้องเล็กๆแบบนี้แล้วถ่าย Vlog ได้นะครับ Sony ตั้งใจให้คุณภาพกล้องนี้ออกมาแค่ไหนนะครับไปดูขนาดเซ็นเซอร์หนึ่งนิ้วกันไปดูภาพครับไปดูภาพนี่ฮะอันนี้ถ่ายเมื่อบ่ายนี้เลยนะครับเดินถือในระยะแบบนี้นะฮะแดดเปรี้ยงๆร้อนมากครับ
ๆอืม อือหือเห็น เห็นก็รู้เลยว่าร้อน หนังหน้าอย่างนี้แดง
หน้าย่นเลย เรียกว่าเครียดกันเลยทีเดียวนะฮะนี่แดดแรงมากก็ก็ให้ดูว่าถ้าเป็นกลางวันเนี่ยคือคือจุดอ่อนของตัวนี้นะครับมีอยู่นิดเดียวเอฟเอฟ
<laughs> คือ
สี่
อ๋อ เอฟ สี่
เลนส์ เอฟ สี่ กลางคืนนี่จะมืดนิดหนึ่ง
อืม
แต่เขาก็จะไม่ค่อยมี noise นะคือ Sony ก็บอกยอมมืดไปเลย
เออ
นะฮะก็ถือว่าสว่างใช้ได้แต่กลางวันนี้สู้ใจขาดเลยครับ
ๆอืม
นะฮะกันสั่นเป็นไงมี อี เอ เอส อะ
อ่าโอเคเนียนขึ้น
อี เอ เอสใช้ได้นะ นะเนียนขึ้นนี่ฮะเดินมาก็แบบมีมีจังหวะของ อี เอ เอส ทำงานนิดนึงคือมีจังหวะหน่วงของการสั่นนิดหนึ่งนะครับก็เดินถือถ่ายก็สบายดีนะครับ สะดวกดีนี่ครับสีสันกลางวันเนี่ยโอ้ยไม่ไม่แพ้ใครเลยไม่ไม่ไม่ยอมแพ้ใครเลยนะฮะดูสีสันสดไหมฮะ
โทนสีนี่ Sony Sony
ใช้ได้เลยนะฮะ
โทนอุ่นๆแบบนี้นะคะ
แต่บางคนบอกว่า อี เอ เอส ที่มีให้มาเนี่ย
อืม
มันอาจจะแบบว่า
มันเอามันเอาไม่อยู่อ่ะอ่า
เอาไม่อยู่อ่ะถ้าพูดกันตามเนื้อผ้านะเราเราไม่ได้เข้าข้างใคร
ค่ะ
เออ
GoPro เจ็ดในการสั่นดีกว่าเยอะ
ใช่
ค่ะ
เนียนกว่าเยอะครับนะอันนี้ภาพตอนกลางคืน
อืม
เอฟ สี่ จะเป็นอย่างนี้ครับตอนกลางคืน
อื
<coughs> นะฮะ
ม หน้าอย่างนี้มันเลยนะฮะเนี่ย
ใช่อันนี้ไม่อันนี้หน้ามันอยู่แล้วครับ
หน้ามันอยู่แล้ว
นะฮะพอย้อนแสงเนี่ยมันก็จะมีแบบเงามืดขึ้นมานิดหนึ่งนะฮะจังหวะนี้นี่คือห้างมารีนาเบย์นะครับตอนกลางคืนประมาณสองทุ่ม
เออ ครับ
เดินในห้างก็ก็จะได้ feeling ประมาณนี้นะครับแล้วก็
ค่ะ
อืม
ถือเนี่ยเห็นไหมนี่ผมถือแบบไม่ได้ยืดแขนสุดเลยนะ
ถือแบบอย่างเงี้ย
ผมถือแบบงองอแขนธรรมดาเลย
อ่ะ
อืม
ถือแบบท่า action ปกติเลย
แล้วก็เก็บได้กว้างเหมือนกันนะคะ
ผมว่าพี่ต้องไปตัดผมออกแล้วนะมันเกินมันมันเกินเลนส์กล้อง
โซนนี้โซนนี้มืดเลย โซนนี้มืดเลยนะฮะโซนนี้มืดเลยดำปิดปีเลยแต่ผมถ่ายมาได้ขนาดนี้นี่ถือว่าจัดการกับ
อ่ะ เออ
noise และ grain ได้ดีมาก
อืม
นะฮะคือมีความคมเข้มอยู่นะฮะในสัญญาณวิดีโอ
อืม
black เนี่ยยังดีอยู่แต่ว่าไม่ได้ปล่อยให้มันเป็น grain เม็ด grain ขึ้นมา
อืม
ก็ถือว่าทำได้ดีนะครับนะฮะอควาแมนยังดูหล่ออยู่นะครับยังดูรู้เรื่องอยู่นะครับ <laughs> นะฮะข้ามไปอีกวิดีโอหนึ่งได้ไหมฮะผมจะให้ดูว่าแต่ Sony เนี่ยเขาไม่ได้คิดเรื่องการสั่นมาแค่นี้ครับ
เออ
เขามีแอปตัวหนึ่งชื่อ
อืม
Movie Edit Add-on ครับทางขวาคือภาพ footage rare จากกล้องนะครับ
อ่ะ
หันจะเห็นว่ามีสั่นนิดหนึ่ง
เออ
พอเราเข้า Movie Edit Add-on เราสามารถ crop เข้าไปแล้วจับ center ของภาพได้ทำให้ภาพมันนิ่งขึ้นได้ครับ
อืม
อื
นี่เห็นไหมฮะ
ม
มันเก่งขึ้นเยอะเห็นไหมฮะ
ทางขวานี่คือจะเช็คหน่อยอ่ะ
ทางขวานี่เช็คหน่อย
ทางซ้ายนี่นิ่มมาเลย
อันนี้คือภาพเดียวกันนะแต่
ค่ะ
อ่ะ
ทางซ้ายนี่คือ process ผ่านแอปแล้ว
อืม
นะฮะแล้วความสามารถของแอปตัวนี้คือไม่ว่าคุณจะถ่ายมาสั่นแค่ไหน
อ๋อ
อ่ะ
สั่นเยอะคุณก็ crop เข้าไปเยอะ
อ๋อ
อืม
ๆเลือกจุด center ของภาพให้ได้ให้มันเกาะติดวัตถุอะไรสักอย่างหนึ่ง
คือไม่ว่าคุณจะแบบหิวข้าวแค่ไหนอ่ะ
เออ
<laughs> หิว
นะฮะคุณเกาะติดเข้าไปคุณ crop เข้าไปจนมันหายสั่นได้เลย
โอ
นะฮะซึ่งอันนี้คือความเทพของแอปตัวนี้ที่ให้มานะครับ
้ ครับ
ก็น่าสนใจทีเดียวครับสำหรับคนที่เป็น Vlog นะฮะเป็นบล็อกเกอร์ อยากจะทำคอนเทนต์เดินทางสายท่องเที่ยวนะครับนะฮะก็ลองเลือกดูก็ได้นะครับเป็น
อืม
Sony อาร์ เอ็กซ์ ศูนย์ ตัวนี้นะฮะ Mark ทู ตัวนี้นะครับ
ค่ะ
ก็ราคาจะเปิดตัวในเมืองไทยเร็วๆนี้น่าจะประมาณ สองหมื่นกว่า
สองหมื่น สอง
สองหมื่น กว่าๆตัวขานี่ขาแยกแต่อยากให้เขาแถมเหมือนกันก็บอกทาง Sony ไทยอยู่ว่าช่วยแถมหน่อยเถอะ
ใช
ราคาขายแยกป่ระมาณเท่าไหร่นะ
ขายแยกตัวนี้ สองพันเจ็ดร้อย บาท
โอ้
อืม <laughs>
แถมเหอะ
นะถ้า
แถมไว้แต่ถ้าแถมตัดสินใจง่ายขึ้นเยอะ
ถ้า
อ่
เลย
ถ้าสมมติเปิดราคามาไม่ถึง
า
สองหมื่นสี่พัน แล้วแถมตัวนี้ด้วยนะผมว่าขายดี
นั่นน่ะสิ
อืม
อ่านะฮะ
คนนี้หนาวคนนี้หนาว
อ่า
คนนี้หนาวนะแต่คนนี้เขาก็เก่งของเขาอยู่แล้วเขามีเขามี
อืม ใช่
นี่ก็
ตลาดของเขาอยู่แล้ว
เออ
ค่ะ
นะฮะนะฮะก็นี่ครับก็พรีวิวให้ดูสั้นๆครับกับ อาร์ เอ็กซ์ ศูนย์ Mark ทู นะครับนะ